สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เกดนะคะ ก็ จะมาเดินช้อปปิ้งนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าที่ outlet นะคะ ตอนนี้เพิ่งเปิดนะคะ น่าจะเป็นวันที่ 2 หรือวันที่ 3 เนี่ยแหละค่ะ นะคะ เป็นรัฐ ที่ติดกับรัฐที่เกดอยู่นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า 2-3 วันที่เขาเพิ่งเปิดเนี่ย จะมีคน บ้างไหมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เกดนะคะ แล้วก็แฟนนะคะ ก็จะมา เดิน outlet นะคะที่นิวแฮมป์เชียร์นะคะ เป็นรัฐที่ติดกับรัฐที่เกดอยู่นะคะ แล้วเมื่อกี้เราก็ stop กันที่ Starbucks เนอะก็ ตอนนี้ Starbucks ก็คือ ให้กาแฟฟรีนะคะสำหรับ healthcare worker นะคะ so we just like got a free drink นะคะ
Yeah, I just heard on the radio that Starbucks was giving free coffee to healthcare workers. So we just checked it out because the Starbucks near us is actually closed, but this one is open.
อือฮึ
And so I got myself a coffee, which was free.
Yeah.
And then I got her one, but I was expecting to pay for hers. And they said, "No, you're all set."
อ่าฮะ
So that was really nice.
คือไม่ได้คิดว่าจะเอาอันนี้ฟรีนะคะ ก็คือให้ของแฟนเนี่ยฟรีนะคะ เพราะว่าแฟนเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ ส่วนของเกดเนี่ยเกดว่าจะจ่ายตังค์แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะฟรีนะคะ แล้วก็ไม่เช็คอะไรเลยนะ เกดก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมเขาไม่ขอดูบัตรอะไรเลยนะคะ แต่ก็เขาก็คงคิดว่าเรื่องนี้เราก็คงจะไม่โกหกกันนะคะ ก็คือได้ฟรีมา2แก้วนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ Starbucks นะคะ ตอนนี้เกดก็ถึงที่ parking lot แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะมีคนไหมนะคะ ก็ค่อนข้างจะโล่งอะนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ใส่หน้ากากแล้วนะคะ แล้วก็จะเตรียม จะล้างมือ
Got some hand sanitizer. We got our masks.
เอาไปด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ We are ready, let's go นะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เกดก็ลงมาจากรถแล้วเนอะ ตรงนี้เป็น parking lot นะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเนอะ อันนี้นะคะ ก็มีรถไม่แค่ไม่กี่คันนะคะ
ค่ะเพื่อนๆเส้นเหลืองๆนะคะบนพื้นนะคะ น่าจะทำไว้สำหรับsocial distance นะคะ แต่คงไม่ได้ใช้ค่ะ เพราะว่าคนไม่เยอะเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราลองเดินดูนะคะ เขาบอกว่าไม่มีอันไหนเปิดนะ ก็งง แล้วจะมากันทำไม ค่ะเพื่อนๆก็หลายๆร้านไม่เปิดนะ <laughs> งงนะคะ อันนี้ Michael Kors เปิดหรือเปล่า Michael Kors ค่ะเพื่อนๆเดินมานี่ยังไม่เห็นตรงไหนเปิดเลยนะ <laughs> ก็ ไม่รู้ยังไงพี่เกดก็เดินอยู่เนาะ ก็คน น้อยมากนะคะแบบเหมือนโล่งๆเลยค่ะแต่ เราก็ยังไม่เห็นว่าร้านไหนเปิดนะ แต่ข่าวออกมานะคะข่าวออกมาแบบ ชัดเจนนะคะว่าเปิดนะคะเราก็เลยมากันนะคะขับรถมาประมาณเกือบ40นาทีนะ เสียค่าทางด่วนมาอีก1เหรียญ ไม่มีที่ไหนเปิด โดนหลอกนะคะโดนหลอก <laughs> ที่นี่อเมริกานะคะหลอกกันได้ไง หลอกกันได้ยังไง แดดแรงมาก โดนหลอกกันหมดเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดู ดูบรรยากาศเป็นพลางๆก่อนเนอะ <laughs> ขับรถมา40นาทีอะแล้วไม่มีอะ ทำกันได้ยังไง เพื่อนๆคะ กำลังจะกลับบ้านนะคะเพิ่งมาเหยียบที่นี่ได้ประมาณ5นาที5นาทีนะร้านไม่เปิด เราก็ โดนหลอกกันหมดเลยนะคะ แดดดีค่ะแต่ว่าหนาว หนาวกว่าที่คิดไว้เยอะเพราะว่ามีลม ลมอ่อนๆแต่ว่าเย็นนะคะ คือสามีอยากช็อปมากอยากช็อปเต็มที่แบบว่านางบอกว่าอยากจะช็อปมากแต่ตอนนี้มาแล้วก็คือบอกว่า แปว เพื่อนๆคะตอนนี้เห็นแค่ร้านช็อกโกแลตนะคะเปิดนะ ร้านช็อกโกแลต this one นะคะลินเปิดนะ แต่เสื้อผ้าของใช้ต่างๆเนี้ย ยังไม่เห็นนะคะ คือเขาเปิดไฟแต่เขาแบบ ไม่ได้เปิดแบบไม่มีคนขายอยู่ในร้านนะคะ หลอกลวงกันทำไม อุตส่าห์จะมาซื้อของให้ลูกหน่อยนะคะ ร้าน Carter's ก็ปิดนะ Carter ก็ปิดนะคะ ร้านดิสนีย์นะคะ ไม่เปิดเลยนะคะ สามีบอกว่าดีใจสุดๆอะเมื่อวาน บอกว่าอยากช็อปมาก ฉันจะออกไปช็อป ไม่ได้ช้อปปิ้งนานแล้วนะคะ ตอนนี้นางเสียใจสุดๆ เดินลมเสียกลับรถ <laughs> กลับไปที่รถนะคะตอนแต่ก็อย่างที่เกดอ่านข่าวมาเนอะแต่เกดก็ไม่ได้ แต่เกดก็บอกสามีแล้วนะ เพราะว่าในข่าวเขาก็มีนะ มันก็ไม่ใช่ความผิดเขาทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าเปิดนะคะ แต่เปิดเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ต้องโทรไปเช็คก่อนนะว่า store ที่เราสนใจเนี่ยเปิดไหมนะคะ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเปิดแบบว่า 10% ไง คือเราคิดว่าอย่างน้อยครึ่งนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือไม่ได้เปิดทุกช็อปก็คือเข้าใจ แต่นี่คือแบบว่า คือเปิดนับร้านได้อะที่เจอก็คือ1ร้าน <laughs> คือร้านขายช็อกโกแลตนะคะ แล้วร้านอื่นไม่มีอะมันก็ไม่น่าประกาศไงว่าเปิดเป็นบางส่วนเนอะ คนขับรถมาไกลก็เสียเวลา คือร้านที่เกดอยู่เนี่ยมันมีแค่ ส่วนใหญ่จะมีเอาท์เล็ททางใต้นะคะ ทางรัฐทางใต้ของเกดเนอะ กับทางเหนือก็คืออีกรัฐหนึ่งที่ว่ารัฐนิวแฮมป์เชียร์นี่จะไม่มีภาษีนะคะ ก็เลยชอบมากันแต่สุดท้ายนะคะ ท้ายสุด ไม่เปิดค่ะ อันนี้สีเหลืองๆที่เขาทำไว้ก็น่าจะเป็นsocial distance นะคะ กำหนดให้คนเดินนะว่าเดินยังไงนะ แต่ก็คนไม่น้อย เอ้ย คนไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้อง social distance นะ ก็แค่ห่างๆกัน ไม่ต้องทำตามสีเหลืองนะ ตอนนี้กำลังกลับไปที่รถนะคะ ไม่มีร้านไหนเปิดนะคะ เซ็งค่ะ <laughs> ขับรถกันมากันทำไม กลับบ้านกันเถิด โอเคค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เกดกลับมาที่รถแล้วนะคะ ก็ไม่เปิดนะคะ เสียใจขับรถมาไกลนะ ขับรถมาไกลนะคะ แล้วก็ไม่เปิด แล้วออกข่าวว่าเปิดอ่ะ คือก็ไม่รู้จะไปโทษใครนะ โทษตัวเอง <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปดูมอแถวบ้านกันนะคะ เป็นมอรัฐนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ไกลจากบ้านนะ จะลองไปดูนะคะว่าเขาเปิดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในข่าวออกเหมือนกันนะว่าเปิดเนอะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้า Rockingham Mall นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่าเปิดหรือเปล่า
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในห้องน้ำอะนะคะ ซิงค์เขาก็จะให้ใช้อันเว้นอันนะเนาะ แล้วก็ห้องน้ำอะนะคะ ก็ใช้ห้องเว้นห้องนะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น food court นะคะ เปิดแค่ร้านเดียวนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งเว้นที่นะคะ แล้วก็นี่บรรยากาศภายในนะคะเพื่อนๆ อันนี้ Starbucks นะคะ ไม่เปิดนะคะ ปิดนะคะ แล้วก็ไกลๆทางนู้นก็เป็น Lord and Taylor นะคะ ซึ่งไม่เปิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะคะ เกดก็แวะที่มอแป๊บหนึ่งเนอะก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีร้านเปิดนะคะ เปิดแค่ร้านรองเท้านะคะ พวก Nike พวกอะไรพวกนี้นะคะ เป็นร้าน sneaker นะคะ แล้วก็ได้ของเล่นของน้องลูกชายนะคะ ของน้องโนอานะคะ มานิดหน่อยแล้วก็หมวกนะคะ ก็เท่านี้ละค่ะเพื่อนๆไม่มีร้านเปิดเยอะนะคะ เปิดแค่ไม่กี่ร้านนะคะ ก็ไม่ค่อยคุ้มค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้ไม่ต้องมานะคะ ตอนนี้ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ